อ่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้ไกด์แพทนะคะ อยู่ที่ตลาดหยังวะ
ตลาดนัดผ้าไหม
ตลาดผ้าไหมสุรินทร์ตลาดสดนะคะ โซนที่ศาลากลางสุรินทร์ตอนนี้มาที่ร้านค้าที่มาจากอำเภออะไรจ๊ะ
อำเภอลำ
อำเภอลำดวนนี่มันเรียงตัวกันแบบเหมือนกับอยากให้สัมภาษณ์เลยใช่ไหมเนี่ย เอ
ค่ะ
ออ่ะมาโปรโมทหน่อยแล้วผืนที่หนึ่งอ่ะผืนที่หนึ่งอ่ะมาคือต้องธรรมชาติไงจะมีคนชมอ่ะผืนที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ คืนนี้เป็นงานห้าตะกอค่ะ
ห้าตะกอผ้าไหมมัดหมี่ห้าตะกอลายลูกแก้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแพทเริ่มชำนาญแล้วเห็นไหมอ่าผืนเท่าไหร่คะผืนนี้ อ่าโชว์หน่อยโชว์หน่อย
สามพันค่ะ
โชว์ด้านในหน่อยแล้วเปิดมาค่อยโชว์ทีละผืนนี่เลยโอ้มีคนช่วยทำมาหากินเยอะไปหมดเลย นี่ค่ะ
สวยงามมาก
นุ่งหน้านางมีชายคลุยบางคนบอกว่าเอ๊ะไกด์แพทมันคืออะไร นุ่งหน้านางก็แปลว่ามันมีชายคลุยคุณไม่ต้องไปตัดค่ะ คุณเอามามัดเลยค่ะเพราะคุณก็จะได้ไม่ต้องเสียค่าตัดแล้วมันสามารถเป็นผ้าคลุมไหล่เวลาหนาวๆกับ
เป็นผ้าคลุมไหล่ก็ได้
เวลาที่คุณอยากจะโชว์ก็ไปแขวนผนังได้ เวลาที่มันทรงคุณค่าผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ข้อดีคือยิ่งเก็บไว้ยิ่งแพงยิ่งทรงคุณค่านะจะบอกให้ นี่ค่ะ ลายอะไรคะ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าอ่าพื้นต่อไปค่ะ and then and then นี่เลย
นี่เป็นลายโบราณนะคะ
นี่ค่ะ ลายโบราณค่ะ มีคนช่วยกันประมาณร้อยกว่าคนนะคะ
สกานเนอะ
ตอนนี้นะคะ <laughs> นี่ค่ะ
ลายสกาเนอะ
ผ้าไหมมัดหมี่ค่ะ สวยมากๆดูความยาวนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตนะเนื่องจากว่ามันมีแสงเนาะมีแสงอาทิตย์ค่ะ แสงแดดมาก็เลยส่องนิดนึง กล้องนี้ก็เลยจับ นิดนึงค่ะ อันนี้จะเป็นลายลูกแก้ว ผ้าไหมยกดอกผ้าไหมมัดหมี่ลายลูกแก้วนะคะ อ่าผืนนี้เป็นหน้านางชายครุยคือไม่ต้องไปตัดเลยนะคะ ผืนนี้เท่าไหร่ลองเดากันดูซิติ๊กตอกติ๊กตอกสองพันไม่ใช่ เท่าไหร่จ๊ะ
สามพันสอง
อย่าบอกว่าสองพันเดี๋ยวขาดทุนนะ
สามพันสองร้อยบาท
สามพันสองร้อยถูกมาก ขอโทษนะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังต้องมาซื้อที่สุนินเหลาเด้อ เพราะว่าที่นี่ไม่มีค่าที่อ่าเป็นผืนต่อไป นะคะ
เป็นงานสามตะโก
อ่า มีคนสงสัยว่าไกด์คะ ไอ้ทอสองตะกอสามตะกอสี่ตะกออาจารย์ตอบหน่อยค่ะสองตะกอคืออะไรสามตะกอคืออะไร
งานตีเกลียวค่ะ
อาจารย์ตอบไม่ได้ก็หักอาจารย์นะคะ ค่ะ อันนี้สามตะกอ
งานสามตะโกค่ะเป็นงานตีเกลียวค่ะ
งานสามตะกอ เป็นงานตีเกลียวเนาะ อ่าโอเค
ค่ะ
อ่าอธิบายลายผ้าหน่อยค่ะพี่
ลายประกาศรับ
ลายปากกาตรอป
เป็นสมัยของโบราณค่ะลายโบราณ
ละกะปากกาแปลว่าดอกไม้ ใช่ไหม
ลายดอกมะเขือ
ปากกามะเขือ
ตรอปแปลว่า
ดอกมะเขือ
ดอก
มะเขือ
ค่ะ
มะเขือค่ะ
มะอ๋อ
ลายดอกมะเขือ
ปากกาตรอปอ๋อเข้าใจแล้วมาจากดอกมะเขือนี่เอง อาจารย์เป็นคนกรุงเทพเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออาจารย์เข้าใจขนาดภาษาเขมรไหม <laughs> นี่เลยค่ะ
ไม่เข้าใจ พูดได้คำเดียวว่าเตค่ะแต่ว่าไม่
โอ้ไอ้ดื้อเธอ ใหญ่บานมุยเนี่ยตี อืมเท่าไหร่คะผืนนี้
สองพันห้าร้อยค่ะ
สองพันห้าร้อยซื้อที่สุรินทร์เท่านั้นนะเหลา ถ้าซื้อที่ผ่านออนไลน์ไม่ใช่ราคาเท่านี้นะคะ สนใจติดต่อมาได้ค่ะอาแพทขออนุญาตดูผ้าไหมของสุรินทร์คือลายโฮ โนยนาบอง
นี่ลายโฮเลย
โยโม
โอ้นี่โฮโบราณ
อ่าลายโฮนี่เหมือนใครเลยเนี่ยผืนนี้แหละไม่เหมือนใครเลย ขออนุญาตก่อนนี่ลายนี้เหมือนใครเลย
อันนี้
โฮประยุกต์ค่ะ
โบราณไหมบ้าน
อ่า
ฟืมมันฟืมน้อย อันนี้เป็นฟืมน้อยค่ะ
มันฟืมน้อยใช่ไหมเดี๋ยวอธิยายคำว่าฟืมหน่อยฟืมคืออะไร
คือ ฟืมที่ไว้ตำค่ะ
ฟืมโบราณ
ฟืมโบราณที่เอาไว้สอยริมอ่ะบางคนสงสัยนะฟืมคือที่ไว้สอยริมเป็นไหมบ้านนะคะ
สอดริม เป็นไหมบ้าน
นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้สวยมากๆเลย
อันนี้เป็นสีเคมีแต่
เป็นสีเคมีผืนละเท่าไหร่คะผืนนี้
ตัวนี้จะ อันนี้อยู่ที่พันแปด
พันแปดนะคะอ่ะเรามาขอดูสีธรรมชาติสำหรับโฮ
แต่ตัวนี้เป็นสีธรรมชาติค่ะ
โฮบันเตือนแม่นี้
มันจะมาล้างก่อนค่ะโฮโฮบเตือดค่ะ
อันนี้โฮบันเตือนไหม โฮบันเตือนย้อมสีธรรมชาตินะคะกำลังดังเนื่องจากเจ้าคุณพระท่านใส่มาจังหวัดสุรินทร์เมื่อ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนคลิปนี้ดังสุดของไกด์แพทนะคะ ใครยังไม่ดูคลิปนี้ถือว่าเชยนะคะ นี่เลยค่ะ ได้ต้อนรับท่านอย่างใกล้ชิดเลยค่ะผืนนี้เท่าไหร่จ๊ะ
สามพัน
สามพัน นะคะ how much for this one นะคะสำหรับ สามพัน บาทนะคะ no so expensive นะคะ ไม่ถูกค่ะ ไม่แพงกำลังดีกำลังโอเคไหมคะอาจารย์
โอเคค่ะ ผืนนี้สวย
อ่า เพราะฉะนั้นสวยมากนะคะ มีคนจะตามหาก็ต้องมาเจาะนะคะ ดูวิธีการขายก่อนค่ะ ดูค่ะบ้านๆค่ะ ดูค่ะบ้านๆค่ะ ดูค่ะ นี่ขายกันที่พื้นเลยค่ะ นี่นะคะ แต่ผ้าไหมไม่ราคาพื้นนะคะ คุณผู้ชม มาดูก่อนนี่ค่ะ ลายอัมปรมราชาผ้าไหมขอหนึ่งพื้นค่ะ ก่อนจะจากไปแล้ว
ปรุงไป
อัมปรมอัมปรมอัมปรม no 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 อัมปรม yeah
อ้อม ปรุงโอ้นี่นี่นี่ สีแดง
you okay อัมปรมนะคะ คือราชาแห่งผ้าไหมเขาบอกว่าเปรียบเสมือนเป็นอะไรนะ ประกายดาวใช่ไหม นะเหมือนประกายดาวไหม
ก็คือปกติอะเขาจะมัดหมี่เฉพาะเส้นพุ่งแต่อันปรมเนี่ยก็คือจะมัดหมี่ทั้งเส้นพุ่งแล้วก็เส้นยืนเลย
อืม อืม นั่นแหละค่ะ มีคนถามว่าแล้วทำไมต้องพุ่งแล้วยืน
ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่เดียวของสุรินทร์
ในสุรินทร์คือพุ่งและยืนนะ บางคนไม่เข้าใจก็จงไม่เข้าใจต่อไปนะคะ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
อันนี้ชุดหนึ่งก็ สองพันห้าสี่เมตร
สองพันห้าสี่เมตรนะคะเดี๋ยวกลับไปดูคลิปตัวเองในนี้ด้วยแล้วก็จะหัวเราะอ่าขอบคุณนะคะ
สี่เมตร
ขอให้ขายดีแล้วก็สนใจจะมาผ้าไหมเอ้ยไม่ใช่ สนใจจะมาตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์บริเวณศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้แอดมินขอไปก่อนเนื่องจากว่าติดภารกิจนะคะ ขอให้ท่านนะคะ ขายดีแล้วก็ผ้าไหมทรงคุณค่าอย่าเพิ่งค่ะ อย่าเพิ่งต่อราคาทอด้วยหัวใจนะคะ แล้วก็นอกจากอยากได้แบบนี้ก็คือมีผ้าสบายผ้าคลุมไหล่อละอาลานอโลยร้อยสีพันลายสุรินทร์เหลาเด้อค่ะเด้อขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดกระดิ่งกดสับตะไคร้โอ้ยไม่ใช่กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ